สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Striker TV นะฮะอยู่ผม Striker วันนี้มาต่อกันในเกม Five Nights at Freddy's แล้วนะครับ มาต่อในคืนที่ 3 นะ มาดูกันว่ารอดเปล่า Continue ไป ผมจะรอดไหมคืนที่ 3 เนี่ย แม่ง คืน 2 แม่งเกือบว่าตัวไม่รอดแล้ว <laughs> มาต่อคืนที่ 3 ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่า 2 คืนแรกเนี่ยผมว่ามันยังนิ่งๆอยู่เลย 3 ตัวนะ แต่รู้สึกว่า มันจะอันตรายขึ้นนะแต่ละคืนเนี่ยผมว่ามันอัพระดับขึ้นเยอะ โอเค ห้องพัดลมเหมือนเดิม รับ OT OT ดึกอีกแล้ว โทรศัพท์เข้ามาทุกวันนะ อะไรเนี่ย รับสิ เร็ว รับ นายรับเราจะได้วาง <laughs> มูดคอล โอเค เป็นการคุยแบบเงียบๆนั่นเอง มูดคอล นะ โอเค มาเริ่มกันเลย อุ้ย เริ่มมาหายเลย อู้ อยู่นี่เลย เป็ดน้อย ไม่น้อยละตัว <laughs> โอ้ย เริ่มมาหายเลย ไอห้อง private เนี่ย เอ้ย pirate เนี่ย ผมว่าต้องระวังเอาอะมันเริ่มอันตรายทุกคืนแล้ว ไอห้อง pirate เนี่ย โอเค พัดลมก็ยังดังเหมือนเดิม นะ อุ้ย เป็ดอ่ะ อ้าว พี่เป็ดหายครับคุณผู้ชม โอ้โห เพิ่งเที่ยงคืนเริ่มมาเล่นงูขนาดนี้เหรอ โอเค กระต่ายกับหมียังอยู่ที่เดิมฮะ พี่เป็ดก็ย้ายที่ไปอยู่ตรงนั้น โอ้โห แค่เที่ยงคืนเล่นเราขนาดนี้ คืนที่3 ชิบหายแล้วครับ แบตเหลือ 87% แล้วฮะ โอเค โอ้โห มาหน้าห้อง 2 ตัว โอเค 2 ตัวยังโอเคอยู่ ในห้องเนี้ย กับ โอ้โห พี่เป็ด พี่เป็ดอยู่หน้าห้องเลยเหรอ แม่ง แค่ โอ้โห ตีหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม โอเค อ้าว พี่เป็ด โอเค ย้ายขึ้นไปละ เยี่ยม จังหวะนี้ฮะ ห้องไพเรตอะ โอเค ห้องไพเรตปกติ พี่เป็ดหาย พี่เป็ดหายไปไหน พี่เป็ดอะ อุ้ย แบต 79% แล้วครับ หมดเร็วมาก โอเค อุ้ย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  อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย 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 พี่เป็ดอ่ะ เป็ดหายอันตรายฮะ นี่เป็ดอยู่ห้องหมวกฮะ โอเค ห้อง dining area นะ โอเค ตีหนึ่งแล้วครับ <sighs> ตีสองสักทีดิวะ กดดัน <laughs> พี่เป็ดขยับอยู่ตัวเดียวเลยอะตัวอื่นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่เป็ดเรา พี่เป็ดหายไปไหน ตีสองสักทีดีวะ ตีหนึ่งอยู่ได้ <laughs> เมื่อไหร่จะตีสอง Holy shit ตีสองแล้วแท้ โอเค ตีสองแล้วครับ นะ <sighs> แบตเหลือ 68% ฮะ โอ้ย อุ้ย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  โอเค อุ้ย เสียงอะไร <laughs> เหมือนเสียงอะไรค้นของอะไรสักอย่าง นะครับ โอเค แบตเหลือ 62% ละ ลดเร็วมาก แบตเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย ซื้อแบตมาใส่ใหม่เถอะ หมดอย่างเร็วเลย <laughs> นะ โอเค พวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป โอ้ย พี่เป็ด ไม่อยู่นี่ซะละ โอเค ห้อง private <laughs> private ก็ยังปกติ โอเค ตอนนี้สถานการณ์ก็ปกติอยู่สักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรมาก อ่ะ อุ้ย โอ้โห ตีสามหายหมดเลย <laughs> หายหมดเลย ตีสาม ไปไหนอะ พี่เป็ดอยู่นี่ หาก่อน ตำแหน่งไหน พี่ตายอยู่นี่ เอา กล้องดับ กล้องดับ เฮ้ย ดับ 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 เฮ้ย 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 หน้าห้องมีใครไหม ไม่มีครับ หน้าห้องปลอดภัยฮะ ห้องไพเรต มันเริ่มแง้มออกมาแล้วฮะ คุณผู้ชม อุ้ย ใครวะเนี่ย พี่หมีเหรอ เอาละฮะ คืนสาม พี่หมีเริ่มทำงานแล้วครับ ประเด็นคือพี่เป็ดกับ พี่ต่ายหายไปไหน แต่เท่าที่ผมรู้พี่หมีเริ่มทำงานแล้ว หลังจาก2คืนเขานิ่งมากนะ มา <laughs> คืน3เนี่ย แม่ง อุ้ย อุ้ย ปลอดภัยฮะ อุ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วเอ้ย ผมไปพบมานะฮะว่าถ้าไอตัวเนี้ย ห้องเนี้ยแม่งควรระวังให้ดีเลยอะ น่ากลัวห้องเนี้ย <laughs> ไพเรตเนี่ย ฟ็อกซี่นะฮะแม่ง ใช้พลังสายฟ้าแลบพุ่งมาเลยอะฟ็อกซี่ <laughs> ต้องระวังแม่งให้ดีจริงๆ น่ากลัวที่หาย นี่แค่ตุ๊กตาเนี่ยอุ้ยพี่ต่ายอยู่นี่โอเคหาตำแหน่งอะ ตัว <laughs> ใครวะพี่หมีวะเฮ้ย แม่งพี่หมีอยู่ห้องนี้ฮะพี่เป็ดอะ อุ้ยปิดเลย พี่ต่ายมาแล้ว อุ้ย โอเค นะ มาโคตรเร็วเลยไปแล้วใช่ไหมโอเค อุ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ก็อยู่จ้องอย่างเงี้ยไม่อย่าเพิ่งมานะฟ็อกซี่นะ พี่ต่ายอยู่นี่ครับ พี่เป็ดอะหาพี่เป็ดไม่เจออะ ฟ็อกซี่โอเคมองไปเถอะ ไม่ทำอะไรก็ดีละ ตีสี่แล้วครับอุ้ยอุ้ย มองห้องนี้อย่างเดียวแล้วฮะจังหวะนี้ โอเคนะห้องปลอดภัยอุ้ยอุ้ยกล้องดับไม่กล้องดับ ฟ็อกซี่โอเค รู้สึกมันเห็นพี่เป็ด นี่พี่เป็ดอยู่ห้องนี้ฮะ พี่หมีก็ยังอยู่ห้องเดิม กลัวฟ็อกซี่ว่ะแม่ง มารับงานดูแลโรงงานตุ๊กตาอย่างนี้ได้ไงวะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับ ไฟเปิดไม่ติดครับคุณผู้ชม ฝั่งนี้ฮะไฟเปิดไม่ติดครับตี 5แล้ว กูใกล้จะรอดจากพวกมึงแล้วอุ้ยมันโผล่มาแล้วฟ็อกซี่ใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเอ้ยเอ้ยโอ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย มึงทำ มึงทำกับกู มึงทำกับกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ คืนสาม คืนสาม คืนสามโอ้ยน้ำตาไหลเบ้ยโอเค อีกรอบหนึ่งฮะ โอ้ เบื่อ กินน้ำแป๊บ โอเค โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ยอมแพ้จริงๆเลย โอ้ ตาไหลโอ้ โอ้ น่ากลัว โอเคต้องระวังมากกว่านี้นะฮะ ไม่ใช่ระวังฟ็อกซี่ตัวเดียวละ ต้องระวังพี่เป็ดด้วยแม่ง ว่าทำไมไฟแม่งเสียแม่งหลอกล่อเราอะโหโอเค รู้ทริคแล้วคราวนี้รู้ทริคแล้ว โอเค เที่ยงคืนครับ ไม่มีโทรศัพท์ในรอบนี้ ปกติไหมทุกอย่างปกติฮะคุณผู้ชม ห้องไพเรตก็ปกตินะ โอเค โอ้ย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 กล้องดับกล้องดับกล้องดับ กล้องดับครับคุณผู้ชม เอาแล้วตัวเดิมเลย ตัวเดิมหู มันจ้องหน้าอะไรตรงนี้เนี่ย ตัวเดิมเลย น่ากลัว มึงนะมึง กูอาฆาตกับมึงไว้แล้วนะมึงทำอะไรกูไว้นะ นะ ทำอะไรกูไว้นะเป็ดนะ โอ้โหมาแบบ เมื่อกี้ โอ้ยโอเคทุกอย่างปกติครับห้องไพเรตล่ะ ไพเรตก็ปกตินะ ต้องดูฝั่งนี้ไปละ <laughs> นี่อยู่ห้องเดิมโอเค โอเคครับอุ้ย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 เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มึงมาอีก มึงมาอีกแล้วอะไรเนี่ยเฟดดี้เหรอ เฟดดี้เหรอ โอ้โห มาอีกแล้ว เปิดเลย โอเค เป็ดหายตัวหนึ่งครับพี่เป็ดไพเรตแล้วโอเคไพเรตปกติ พี่เป็ดอ่ะ พี่เป็ดหายอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอเค นะ พี่เป็ดอ่ะพี่เป็ดหายอีกแล้ว โอเคพี่ต่ายพี่หมีอยู่ห้องเดิมครับไม่สองตัวนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนหุ้ยหุ้ย การเปลี่ยนแปลงอะไรนะ โอเคพี่เป็ด โอ้อยู่ห้องนี้นะอย่าไปไหนนะ โอเค นะครับ โอ้พี่เป็ดอันตรายว่ะเฮ้ยมาตรงเนี้ย โอเคห้องนี้ปกติห้องไพเรต พี่เป็ดอยู่นี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ตีสองแล้วครับ 864% ป้องกันไว้ละ โอเคไม่หายนะไม่อันตรายอุ้ย คราวนี้หายหมดเลยครับตีสองเองนะ อุ้ยแบบเดิมเลยฮะพี่หมีอยู่ห้องนี้ก่อนพี่ต่ายอยู่ห้องนี้ พี่เป็ด มานี่ โอ้มาแนวเดิมเลยฮะทุกที่มันหายตีสามไม่ใช่หรอเมื่อกี้แม่งก็หายตีสามทีนี้แม่งหายตีสองชิบหายละ แบตเหลือ 59% นะ พี่เป็ดอยู่ห้องเดิมไพเรตอะ โอเคพี่หมีอยู่ที่เดิม พี่ต่ายอยู่ห้องนี้โอเค โอเคประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยนะพี่เป็ดอย่าทำงี้กับผมเลย อย่ามายุ่งกับผม กลัวพี่เป็ดวะ อย่าอ้าวชิบโอเคถึงว่าไปไหนโอเคอยู่นี่ พี่หมีอยู่นี่พี่ต่ายอยู่นี่ไพเรตอะโอเค ไม่กล้าเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ย ตีสองอะตีสามแล้วทีที่เฮ้ยโอเคตีสามละ ห้องไพเรต มันเริ่มแง้วมาละ พี่เป็ดอยู่ห้องนี้โอเค พี่หมีพี่ต่ายโอเคทุกอย่าง ปกติครับเหมือนเดิมนะ โอเค อุ้ยพี่เป็ดมานี่ละ พี่ต่าย อุ้ย พี่หมีอ่ะ แล้วเสียงเพลงอะไรบรรเลง พี่หมีอ่ะหมีหาย นี่พี่หมีอยู่นี่อ้าวเฮ้ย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  พี่เป็ดค้นของอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ที่สามฮะแบตเหลือ 41% ไม่กล้าเปิดกล้องเลยเนี่ย โอเคพี่เป็ดอยู่ห้องนี้ฮะ มันก็อดใจไม่ให้เปิดไม่ได้นะ อุ้ยโอ้โหปิดเลยปิดเลย โอเค พี่ตายพี่หมีอะ โอ้โหพี่หมีมานี่ละ ซ้ายบนครับคุณผู้ชมเห็นแสงสองแสงนี่ไหม โอ้ยพี่หมีวันนี้ละพี่ต่ายอ่ะเอาพี่ต่ายหาย พี่เป็ดไปยัง ไปแล้วนะคุณผู้ชมโอเค ตี 4แล้วครับ แบตเหลือ 29% นะ ตี 5สักทีดิวะ ขนลุกก็เนี่ย ตี 5สักทีดีตี 5แล้ว ไพเรตโอเคปกติ อุ้ยพี่หมีอยู่ห้องเดิม พี่เป็ดอะ พี่เป็ดกับพี่ต่ายหาย พี่เป็ดกับพี่ต่ายอยู่ไหนวะ ตี 4แล้วครับแบตเหลือ 23% ตี 5สักทีสิ พี่เป็ดมาแล้ว พี่ต่ายอยู่ห้องนี้โอเคพี่หมีอะ ห้องเดิมครับ โอเค แบตเหลือ 20% แล้วอะหมดโคตรเร็วเลย <laughs> พี่เป็ดอย่ามายุ่งกับผม โอ้ยตี 5แล้วคุณผู้ชม อุ้ยเสียงอะไรวะ 17% สุดท้ายครับกับตี 5โอเค ตี 5แล้วครับ พี่หมีหาย พี่ต่ายอยู่ห้องเดิม ไปห้อง private โอเคปกติ โอเคครับทุกอย่างปกติฮะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติละ ห้อง private มันก็ไม่ออกมานะโอเค 12% สุดท้าย อุ้ยใครหัวเราะวะ ใครหัวเราะ ชิบหายแล้ว โอ้ยยิ่งตี 5มันยิ่งเสียวอ่ะ ชิบหายละ เสียวชิบหายเลย อุ้ย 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 พี่หมีหายพี่โอ้ย private มันออกมาแล้ว พี่เป็ดอยู่นี่พี่ตายอ่ะนี่พี่ตายอยู่ห้องนี้ โอ้เอาละพี่หมีอ่ะ นี่พี่เป็ดเอ้ยไม่ใช่พี่เป็ดพี่ตายโอ้ยรอดแล้ว เย้ เย้ เย้โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ขอจบ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากกด Subscribe นะครับโอเคครับสวัสดีผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับผม